โรคมือเท้าปากอาจจะเกิดขึ้นกับลูกหลานของเราก็ได้นะคะ ในช่วงหน้านี้เราจะต้องเฝ้าระวังและปกป้องลูกหลานของเรากันค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอสำหรับประเด็นในวันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ พูดเรื่องมือเท้าปาก ซึ่งเป็นโรคที่มีภาวะการแพร่ระบาดค่อนข้างสูงมาช่วงหนึ่งนะคะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็แพร่ระบาดอยู่ในทุกปีนะคะ ดังนั้นนะคะ ช่วงฤดูนี้ก็จะเกิดภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นได้ เพราะว่าเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีการแพร่ระบาดติดตั้งแต่เด็กอายุแรกเกิดนะคะ จนถึง 5 ปีนะคะ นี่ก็จะเป็นอาการของเด็กเป็นภาพเบื้องต้นนะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างมีตุ่มขึ้นนะคะ ที่ฝ่ามือฝ่าเท้าแล้วก็ในช่องปากนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังความรู้ด้วยกันนะคะ โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส พบได้บ่อยในทารกแล้วก็เด็กเล็ก ทำให้มีอาการไข้มีแผลในปาก มีตุ่มน้ำใสตามฝ่ามือฝ่าเท้าและลำตัว จัดเป็นโรคที่สร้างความกังวลใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ของหนูน้อยทั้งหลายไม่มากก็น้อยนะคะ ส่วนใหญ่มักจะหายได้เองภายใน 5-7 วัน แต่ขณะเดียวกันภาวะแทรกซ้อนก็พบได้ว่ามีอันตรายที่รุนแรงที่สุด เราเรียกว่าอาการกั้นสมองอักเสบ ซึ่งพบได้น้อยมาก 1-2 รายถึง 5 รายต่อปีนะคะ ที่มีโอกาสเป็นแล้วก็เสียชีวิต เป็นภาวะที่ลุกลามของโรคมือเท้าปากนะคะ พ่อแม่จะต้องสังเกตเด็กให้ดีว่าเด็กมีอาการน่ากังวลไหม ตัวอย่างเช่น ซึมลง หายใจหอบ หายใจเร็ว มีอาการชักเกร็งหมดสติ มือสั่นขาสั่นเดินเซ ถ้ามีอาการผิดปกติเหล่านี้ควรรีบพามาพบแพทย์ทันทีนะคะ โรคมือเท้าปากเกิดจากเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทโรไวรัส ซึ่งมีมากกว่า 100 สายพันธุ์ โดยที่สายพันธุ์ที่ทำให้เกิดโรคที่พบได้บ่อยก็คือคอกซากีไวรัส A16 นะคะ และเอนเทโรไวรัส 71 กลุ่มเสี่ยงที่พบบ่อยคือเด็กทารกและเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 5 ปี มักมีอาการรุนแรงมากกว่าเด็กโตหรือผู้ใหญ่นะคะ ก็พบอาการเหล่านี้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ อาการเริ่มต้นของโรคมือเท้าปากจะคล้ายไข้หวัด ก็คือมีตุ่มใส มีแผลร้อนในเกิดขึ้นหลายแผลในปาก และมีอาการเจ็บ มีผื่นแดงและตุ่มใสขนาดเล็กที่ฝ่ามือฝ่าเท้านะคะ นิ้วเท้า แล้วก็ก้น แล้วก็มีอาการไข้เป็นระยะเวลา 5-7 วัน อย่างไรก็ตามโรคมือเท้าปากเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง เช่นเยื่อหุ้มสมองอักเสบ นะคะ สมองอักเสบ อัมพาตกล้ามเนื้ออ่อนปวกเปียก กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบไปจนถึงเสียชีวิตได้ โดย อาการแทรกซ้อนเนี่ยไม่สัมพันธ์กับจำนวนแผลในปากหรือตุ่มที่พบตามฝ่ามือฝ่าเท้า ในรายที่มีอาการแทรกซ้อนรุนแรงอาจมีแผลไม่กี่จุดในลำคอ หรืออาจมีตุ่มเพียงไม่กี่ตุ่มตามฝ่ามือฝ่าเท้าก็ได้ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่และผู้ดูแลเด็กควรดูแลอย่างใกล้ชิดในช่วง 1-2 สัปดาห์แรกที่เป็นนะคะ แม้ว่าผื่นหรือแผลในปากจะหายไปแล้วก็ตามนะคะ ก็ห้ามประมาทนะคะ เพราะมันเป็นเชื้อไวรัสนะคะ สัญญาณเตือนที่มีภาวะแทรกซ้อนรุนแรงที่คุณพ่อคุณแม่ควรพาลูกหลานท่านไปหาหมอทันทีนะคะ ก็คือเด็กมีอาการซึมลงไม่เล่นไม่ทานอาหารไม่ทานนมเลยบ่นปวดศีรษะมากปวดทนไม่ไหว มีอาการงอแงพูดเพ้อไม่รู้เรื่องสลับกับการซึมหรือเห็นภาพแปลกๆ ปวดต้นคอคอแข็งมีอาการรับรู้สับสนซึมลงและอาเจียน มีอาการสะดุ้งผวาตัวสั่นแขนหรือมือสั่นบ้าง มีอาการไอหายใจเร็ว ดูเหนื่อยๆหน้าซีดมีเสมหะมาก โดยอาจมีหรือไม่มีอาการไข้ร่วมด้วยก็ได้นะคะ กลุ่มอาการเหล่านี้คือภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงต้องรีบพาไปพบแพทย์นะคะ แพทย์จะทำการวินิจฉัยแยกโรคตามอาการ โดยผู้ป่วยที่มีผื่นที่มืออาจต้องแยกออกจากโรคผื่นแพ้ โรคอีสุกอีใส ผื่นจากเชื้อไวรัสชนิดอื่นๆ สำหรับมือเท้าปากโดยทั่วไปแพทย์สามารถวินิจฉัยได้จากอาการและการแสดง แต่ถ้าผู้ป่วยมีอาการแทรกซ้อนรุนแรง แพทย์จะต้องสั่งทำการตรวจเพิ่มเติมนะคะ เพื่อยืนยันและการส่งตรวจเพิ่มเติมนี้ไม่จำเป็นต้องทำในทุกรายขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ก็ได้แก่การส่งตัวอย่างสิ่งคัดหลั่ง และอาจจะส่งอุจจาระเพื่อหาเชื้อไวรัส ก็จะใช้เวลาประมาณ 1-7 วันสำหรับวิธีการตรวจนะคะ การตรวจหายีนของไวรัสนะคะ ด้วยโพลีเมอเรสนะคะ Polymerase Chain Reaction นะคะ และการเพาะเชื้อไวรัสนะคะ virus culture นะคะ ซึ่งเป็นการหาวิธีการยืนยันเชื้อไวรัสอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้สาเหตุนะคะของการเกิดโรคเราก็จะได้ให้ยาถูกต้องแล้วก็แก้ปัญหาอย่างถูกต้องค่ะ เนื่องจากปัจจุบันโรคมือและเท้าปากเนี่ยยังไม่มีการรักษาโดยเฉพาะนะคะ จึงเป็นการรักษาทั่วไปตามอาการของผู้ป่วย ถ้าเจ็บคอมากรับประทานอาหารไม่ได้ ดูป่วยดูอ่อนเพลียจากการขาดสารน้ำสารอาหารก็จะให้อาหารหรือพยายามป้อนนมหรืออาหารอ่อน แต่ถ้าเพลียมากนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ก็จะให้น้ำเกลือทางหลอดเลือดนะคะ ร่วมกับให้ยาแก้ไข้แก้ปวด และอาจจะให้ยาชาในปากเพื่อลดอาการเจ็บแผลในปาก ร่วมกับการเฝ้าระวังนะคะ สังเกตอาการภาวะแทรกซ้อนทั้งของสมองของหัวใจนะคะ แล้วก็ของกล้ามเนื้อต่างๆนะคะ ที่อ่อนแรงลงด้วยนะคะ เนื่องจากในปัจจุบันไม่มีวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสตัวนี้ด้วยนะคะ ที่ก่อให้เกิดอาการของมือเท้าปากนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือการดูแลรักษาสุขอนามัยที่ดี โดยคุณพ่อคุณแม่และผู้ดูแลสามารถป้องกันโรคมือเท้าปาก และป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ โดยหลีกเลี่ยงให้เด็กคลุกคลีกับหรือใกล้ชิดกับผู้ป่วย รักษาอนามัยส่วนบุคคลล้างมือนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดมือก่อนหยิบจับอาหารให้เด็กรับประทาน และทำความสะอาดอาหารที่สุกสะอาดสดใหม่ ไม่มีแมลงวันตอมดื่มน้ำสะอาดนะคะ ไม่ใช้ภาชนะในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะจานชามช้อนแก้วน้ำขวดนม แล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะ การเมื่อเช็ดน้ำมูกหรือน้ำลายให้เด็กแล้วต้องล้างมือให้สะอาดโดยเร็วนะคะ แล้วก็พยายามนำสิ่งที่เช็ดน้ำมูกน้ำลายแล้วนี่ทิ้งลงในถุงแยกนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเปื้อน ทั้งน้ำปัสสาวะหรืออุจจาระในผ้าอ้อมนะคะ หรือเสื้อผ้าก็ควรล้างให้สะอาด แล้วก็ทิ้งลงในชักโครก ห้ามทิ้งสิ่งคัดหลั่งเหล่านี้ลงในท่อระบายน้ำทั่วไปนะคะ เพราะงั้นเด็กจะติดกันหมด แล้วก็รีบพาเด็กไปพบแพทย์เมื่อมีอาการของมือเท้าปาก เด็กควรหยุดเรียนนะคะ อย่างน้อย1สัปดาห์จนกว่าแผลจะหายนะคะ ในกรณีที่มีการติดเชื้อมือเท้าปากชนิดที่มีอาการรุนแรงโดยเฉพาะถึงขั้นเสียชีวิตเชื้อเนี่ยจะเป็นเชื้อเอนเทอโรไวรัส 71 สถานรับเลี้ยงเด็กหรือโรงเรียนอนุบาลอาจจำเป็นต้องมีมาตรการป้องกันเข้มข้นขึ้น ก็คืออาจจะต้องปิดทั้งโรงเรียนนะคะ อย่างน้อย2สัปดาห์ก็พ่นยาทำความสะอาดของเล่นห้องต่างๆนะคะ โต๊ะต่างๆนะคะ โต๊ะเก้าอี้ต้องทำความสะอาดทั้งหมดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็คัดแยกเด็กป่วยออกนะคะ ตั้งแต่เดินเข้าที่หน้าประตูหมั่นล้างมือเช็ดถูทำความสะอาดห้องเรียนและของเล่นต่างๆนะคะ เพราะเด็กวัยนี้มักจะอมนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่ที่และผู้ดูแลที่ใกล้ชิดที่ กับลูกมากที่สุดเนี่ยจะต้องหมั่นสังเกตนะคะ ทั้งอาการของลูกและการป่วยที่ผิดปกติ เราก็รีบมาพบแพทย์ด้วยนะคะ ถ้าพบอาการผิดปกติเหมือนที่กล่าวไว้แล้วสำหรับโภชนาการสำหรับเด็กมือเท้าปากเนี่ยอาหารในช่วงวัย 1-6 ปี หรือวัยก่อนเรียนมีความสำคัญ เพราะว่าช่วยให้เด็ก เจริญเติบโตได้เต็มที่สร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็พัฒนาการนะคะ ควรให้เด็กได้รับอาหารมื้อหลักทั้ง3มื้อครบคุณค่าอาหารทั้ง5หมู่ แล้วก็ให้อาหารหลากหลาย อาหารว่างไม่เกินวันละ2มื้อ อย่าลืมให้เด็กดื่มนมด้วยวันละ 2-3 แก้ว ปัญหาโภชนาการส่วนใหญ่เกิดขึ้นในเด็กที่เป็นโรคมือเท้าปาก คือกินอาหารได้น้อยลง เพราะมีแผลในปากเบื่ออาหาร ทำให้เด็กขาดสารอาหาร หลักการสำคัญก็คือยังต้องยึดหลักกินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมืออยู่นะคะ เป็นหลักในการป้องกันเชื้อไวรัสทุกประเภทนะคะ หลักการเลือกอาหารก็อันที่1เลือกเมนูอาหารอ่อน ลักษณะคือให้เด็กเคี้ยวง่ายไม่แข็งไม่มีกากใยมาก ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ให้บดแบบละเอียดหยาบ ถ้าเป็นผักก็ให้ต้มหรือลวกให้เปื่อยนิดนึง ถ้าเป็นผลไม้ก็ให้เลือกที่ผิวอ่อนนุ่ม เช่นมะละกอสุกมะม่วงสุกส้มเขียวหวานเป็นต้น ตัวอย่างเช่นข้าวต้มหมูสับใส่ไข่ ข้าวต้มปลาไข่ตุ๋นข้าวสวยก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหมูสับผัดวุ้นเส้น และผัดผักฟักทองนะคะ ใส่ไข่เป็นต้น รับประทานอาหารที่สุกอุ่นใหม่นะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคปนเปื้อนมากับอาหาร หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเป็นกรดนะคะ ที่มีฤทธิ์เป็นกรดได้แก่ผลไม้รสเปรี้ยว เช่นมะนาวสับปะรดและเสาวรสเป็นต้น แล้วก็อาหารจำพวกน้ำโซดา น้ำอัดลม เพราะฤทธิ์ของกรดจะทำให้เกิดระคายเคืองต่อแผลที่เกิดขึ้นในทางเดินอาหารได้นะคะหลีกเลี่ยงอาหารรสเค็มรสเผ็ดจัดจะทำให้ยิ่งเจ็บปากมากขึ้น เลือกรับประทานอาหารที่เย็นหน่อยเพื่อช่วยลดอาการเจ็บบริเวณแผลได้ เช่นไอศกรีมผลไม้ เชอร์เบต น้ำผลไม้ปั่นน้ำตาลน้อย นมจืดเย็นเป็นต้นนะคะ กรณีไม่มีไข้สูงหรือไอสามารถดื่มน้ำเย็นช่วยลดอาการเจ็บปวด เจ็บบริเวณแผลในปากได้ เพื่อทำให้บริโภคอาหารได้มากขึ้น กลั้วปากหรือน้ำอุ่นหลังรับประทานอาหารเสร็จนะคะ ล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังรับประทานอาหารสำคัญมากนะคะ ส่วนพลังงานที่ต้องการต่อวันเนี่ย 1,300 ถึง 1,400 กิโลแคลอรี่ต่อวัน และโปรตีน 22 ถึง 40 กรัมต่อวันนะคะ อันนี้เป็นหลักการนะคะที่เราจะต้องทำให้โภชนาการของเด็กเนี่ยได้รับอาหารครบทั้ง 5 หมู่ แล้วก็เน้นอาหารที่อ่อนย่อยง่าย แล้วก็รสไม่จัดนะคะ และที่สำคัญนะคะ การดูแลเด็กก็สรุปได้เลยนะคะว่าเด็กกลุ่มนี้ติดง่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าไปสถานเลี้ยงเด็กหรืออนุบาลหรือ ในกรณีที่ผู้ปกครองเป็นคนนำเชื้อโรคมาให้เด็กเนี่ยเด็กก็มีอาการติดต่อได้ง่ายอยู่แล้ว และถ้าเด็กเนี่ยเป็นนะคะ ก็ควรมีการทำความสะอาดนะคะ ข้าวของเครื่องใช้เด็กนะคะ แล้วก็ของเล่นที่เด็กชอบกัดชอบอมนะคะ ต้องพยายามล้างและดูแลความสะอาดนิดนึงนะคะ แล้วก็แยกเด็กออกจากคนอื่นนะคะ ดูแลอย่างใกล้ชิดสังเกตอาการทางสมอง กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ อาการซึมลงอาเจียนนะคะ มีไข้กลุ่มเหล่านี้ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันทีนี่ก็สรุปอาการให้ฟังนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะก็เป็นเนื้อหาของโรคมือเท้าปาก ซึ่งระบาดในช่วงหน้านี้ล่ะค่ะ แล้วก็ไวรัสตัวนี้นะคะก็ติดต่อง่ายซะด้วยนะคะ ดังนั้นเราปกป้องลูกหลานได้เพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทำให้เกิดก้านสมองอักเสบและเสียชีวิตตามมานะคะ ก็ฝากไว้นะคะว่าติดตามคลิปดีๆของหมอปอได้ที่ Facebook ดร.วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb แล้วก็ Line แอดสแกน QR Code ตัวนี้ได้เลยนะคะ เพื่อสนทนาสอบถามปัญหาสุขภาพนะคะ แล้วเราก็จะบูรณาการความรู้ทั้งหมดมาให้ทุกท่านได้รับรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพทย์แผนไทยภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะ และแพทย์แผนปัจจุบันในแนวทางการรักษาที่เป็นปัจจุบัน เพื่อให้ท่านทำความเข้าใจรอยโรค เข้าใจวิธีการรักษาและทำให้ท่านรู้จักรับมือกับโรคภัย แล้วก็ป้องกันบุตรหลานหรือคนที่ท่านรักได้ แล้วก็อาหารเป็นยายังเป็นนโยบายสำคัญอยู่ที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายของเรา ปกป้องเชื้อไวรัสของเราได้ นะคะสำหรับวันนี้หมอปอก็ต้องฝากท่านนะคะ ถ้ามีข้อมูลดีๆนะคะ และคิดว่าข้อมูลคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กดไลค์หน่อยนะคะ ถ้าใช่ฝากแชร์ไปให้ด้วยเพื่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้รับรู้ร่วมกัน แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ